วันนี้ออกมาเล่นนาไก่ครับ จุดเดิมที่ปลาชะโดตัวนั้นยังไม่ได้ ก็เว้นไปนานครับ อีกอย่างก็ตั้งใจสั่งรอกตัวใหม่มาเลยครับ ตัวนี้เป็น Abu Garcia ครับ เป็นตัวใหม่ที่สั่งมาเป็นรอบหก เป็น Max เอส ที เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ ใส่สาม ใส่สาย พี อี แปด เอฟ พี เก้า ครับ สามจุดศูนย์ แล้วก็ถือตัว V B A S สี่ร้อย มาด้วยครับ อยู่ในกระเป๋า เอามาสำรองเพื่อเวลาเราตีไปแล้วมันพันกอหญ้ากออะไร เราก็ตัวนี้ตีมันจะได้ไม่เสียเที่ยว ถ้าเราลุยเข้าไปปลามันก็จะตื่น <coughs> เดี๋ยววันนี้ เข้าไปเช็คดูครับ หมายนี้แล้วก็อาจจะไปอีกหมายหนึ่งอยู่ด้านนู้นตรงข้ามกัน แล้วก็อาจจะไปที่เคยได้เก้าตัวครับ มันจะอยู่ด้านนู้นเก้าตัว วันนี้หยุดงานครับ ก็มีเวลาก็ค่อยๆเล่นไปไม่รีบครับ ก็มาดูกันว่าวันนี้จะมีแต้มไหม โอเค ล็อกคอ ล็อกลิด เรียบร้อย เข้ามาครับ ไปดูกัน ว่าเราจะ เจอเข้าไหมวันนี้ ก็เว้นไว้ไม่ให้ ไม่ให้เขาตื่นครับ เพราะบางทีถ้าเรา ตีวันนั้นถ้าเรางัดแล้วเขาเจ็บอยู่เขาอาจจะจำครับ เราก็เลยต้องเว้น เผื่อได้ วันหยุด เจิมรอกใหม่เผื่อได้เป็นการเจิม รอกใหม่ว้าว ตีไกลมาก Abu Garcia ของใหม่ดีทุกอย่างครับ ตีไกลจริง ฝนตก อย่างแรง วันนี้แดดกับเมื่อวาน หวังว่าปลาจะห้าวนะ ตอนนี้ผมแต่งระบบ ห่วงมาแล้วนะครับ คือปรับมาแล้ว หมุนไปที่ไอ้ตรงปรับ ตรงเนี้ยปรับไปที่เลข ไปที่เก้าซิกนะครับ หมุนออกไปเก้า แล้วก็หมุนตัวปรับความสปูล ให้ พอดีพอดีเวลาตีนะครับ ตัวนี้ใช้เหยื่อ สี่จุดหก ครับกรัม ทำเองครับ สองใบหลิวตัวนี้ ตีไกลจริงครับยอมรับเลย หมุนลื่นมือมาก แต่เสียงเดียวไม่มีเสียงตีเวลาดังตี ไม่มีเสียงเวลาเราตีดังปี้ปี้นะมันไม่มีตรงนั้น ถ้ามีเท่ไปมากเลยนะ มีดังแฟกแฟกธรรมดา โอ้ไกลจริงๆครับ ตีได้ไกลมาก นี่ขนาดเหยื่อเบานะ ตรงนี้หมายนี้ส่วนมากปลาจะชอบสีส้มครับ แต่ว่าเราก็แบบว่า ลองของใหม่บ้าง ทำอะไรเนาะ แต้มแรกครับ Abu Garcia มาแล้วครับ รอกเรา เจิมครับ แต้มแรกครับ เจิมรอกใหม่ครับ Abu Garcia ใสสวยครับ นึกว่าจะไม่เจอตัวซะละ เงียบๆอมมิดครับ โอเค ครับ ไซส์น่าจะ สามสี่ขีดครับไซส์ปิ้ง แกก็แค้นผมอยู่โอเคครับแต้มแรกแห้งมาก็เจิมรอกครับวันนี้ ตั้งแต่ตีมายังไม่เคยพูดครับ ออกมาเล่นมันนี้ในเพจออกใหม่ Abu Garcia ครับตัวนี้ หนึ่งแต้มครับ รอกเทพครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกบยางตัว เป็นลายขจิกครับสีดำที่ทำเองแล้วก็ทองขาว นับหนึ่งครับ นอกไม่มีปลา เดินเข้ามาป่าข้างในค่อยมีครับ ยังไง เราค่อยๆตีออกไปครับ โอเค นับหนึ่งวันนี้ ตัวนี้ต้องใช้ ครีมสดแน่นอนครับ เพราะว่า อย่า หนึ่งคอ มาแล้วครับ รอบใหม่รอบเดิมแล้ว ถึงจะอืดหน่อยแต่ก็ได้ไซส์สวย ถือว่าคุ้มนะ ไซส์นี้ ประมาณนี้ เนี่ยเป็นกบตัวนี้ นับหนึ่ง กบยางตัวนี้ครับ ไม่รู้มุมกล้องอยู่หรือเปล่านะ ตัวนี้ใบหลิว สองจุดสอง เซนครับ เบ็ดหนึ่ง O S M A S ครับ ตามล่าหาแต้ม สอง เจอลอกแล้ววันนี้ อบูกะซี สมราคา ตีเนียนหมุนกอกลับ ลื่น ไม่มีระบบฟู่เขาดีครับคุมฟู่คุมฟู่ครับ ตัวนี้ฝังแน่นอนเพราะวัดเมื่อกี้ ต่อไปนี้ต้องฝัง โอเค ตามล่าหาแต้มสอง ไม่รู้ว่าปลากัด action เลยรู้หนักๆ มีตัวเดียวเหรอ